ชั่วโมงการงานค่ะ วันนี้ว่าด้วยวิชางานสวนนะคะ เราจะมาแยก หน่อสับปะรดสีกันค่ะนะคะ หลังจากที่เราซื้อมาต้นแม่คือต้นนี้ พออยู่มามันก็แตกออกมานะคะ เป็นต้นลูกต้นนี้ เพราะฉะนั้นเราจะมาขยายพันธุ์ออกไปนะคะ นี่วิธีการมันจะมีตรงนี้เราก็ตัดกิ่งที่มัน แตกออกมาตึ๊บพอตัดเสร็จก็แยกออกไปสองต้นแล้ว แล้วนะคะ ทีนี้พอสองต้นนี้นะคะ เราจะทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ค่ะ เราพักยกวางไว้ก่อนนะคะ อันนี้ต้นลูกนะคะวางพักยกไว้ก่อนนะคะ ต้นแม่นะคะ พักยกไว้นะคะ แล้วเราก็เตรียมเนี่ยค่ะ ทั้งต้นแม่และต้นลูกนะคะ เตรียมเลย กระถางนี่ค่ะ กระถางเราเป็นใบใหญ่เลยนะคะ ไซส์ใหญ่ จากนั้นกระถางเอาทำอะไร เอาใส่ กาบมะพร้าว นี่ค่ะ คือกาบมะพร้าวนะคะ กาบมะพร้าวเนี่ยค่ะ เราได้มากาบมะพร้าวแห้ง เราก็เอามาแช่น้ำ ให้มันอุ้มน้ำนะคะอมน้ำไว้ จากนั้นได้เสร็จเราก็เอาใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยแบบนี้เลยนะคะ นี่ ใส่ลงไปเลยเอาละค่ะ ได้แล้วไม่ต้องมีอะไรเลยมากมายนะคะ นี่แหละต้นพันธุ์เราดูกาบไหนที่มันแก่หรือมันดูแล้ว เราลอกออกก็ได้นะคะ นี่ เราลอกออก แก่เราลอกออกนะคะเอาล่ะ แล้วเราก็เอาวัชพืชออกนะคะ นี่ ดูแล้วอะไรที่มันจะเป็นหลานั้นออกกำจัดออกจากนั้นค่ะ เอาใส่ลงไปในมะพร้าวที่เราเตรียมนะคะ อันนี้เป็นกาบมะพร้าวแช่น้ำเสร็จแล้วเราใส่ต้นใหม่ลงไปเลย นี่ เราต้องดูตำแหน่งที่มันจะจม โอเคค่ะ ใส่ลงไปนะคะ นี่ เดี๋ยวอันนี้ช่วยก่อนแล้วกันนะ พยุงไว้ก่อนนะ พยุงช่วยก่อน พยุงช่วยก่อน ตั้งไว้
ขลุ่ยเป่าแผ่วพลิ้วผ่านทิวแถว
วิชานี้ได้จากคุณครูต้อยนะคะ นี่พี่ต้อยนะคะ เขาทำสับปะรดสี เนี่ยขาย นี่เราได้ต้นพันธุ์มาเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเลี้ยงจนมันโตแล้วก็ขยายพันธุ์ นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ ง่ายมากสับปะรดสีนะคะ เลี้ยงไม่ยากนะคะ ก็ เพียงแค่ ใช้กาบมะพร้าวอย่างเดียวเลยนะคะ จากนั้นก็รดน้ำ นะคะ เราก็รดน้ำ นี่แหละค่ะ แค่นี้อะค่ะ เสร็จแล้วค่ะนะคะ สับปะรดสีม้าลายของเรานะคะ อันนี้ต้นแม่พันธุ์นะคะ ตั้งไว้ก่อนนะ ต่อไปเตรียมต้นลูกค่ะ นี่ต้นลูกนะคะ เดี๋ยวเขาจะได้โตเอาละต้นแม่ไปละ ต่อไปต้นลูก อันนี้พี่จาก็กระถางใหญ่ โอเคตามใจนะคะ กระถางใหญ่ก็ได้นะคะ แต่จริงๆมันจะเปลือง ไม่เป็นไร โอเคนะคะ เราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราพักยกไว้นะคะ ใส่กากมะพร้าว มันจมน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ